สบายดีเด้อพี่น้องเด้อหลังจากแล้วเวียกแล้วงาน แต่ว่าบ่ทันแล้วคักดอกหิวข้าว ป้าเม้าสิเอาเป็น ว่าส้มหัวคลิปเลยเนาะเพราะว่าเบิ่ง มาเบิ่งและถ่ายคลิปยาวยาวรัวๆเฮาก็บ่อยากตัดเนาะเพราะว่าเป็นคลิปย่างเลาะบ้าน แจกของเนาะแต่มันยาวเกินไปป้าเม้าก็เลยสิมาเฮ็ดให้มันเป็นสองคลิป สองคลิปสามคลิปรัวๆพี่น้อง มากินข้าว
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ฝากท้องกับป้าเม้าอีกแล้ว
แซ่บๆ
เหลือหน่อย
มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ เล็กหน่อยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปิ้งปลา แจ่วหน่อไม้ส้ม มากกะหิวพากันหุลาตาตี นี่ของโปรด
ปลาแด ก
ของสาวเขา กัดขวดอ่ะ สาวเขาอุ่นเครื่องแล้วได้หนึ่งคำ
บ่ไหวหิว
หิวอ่ะสัตว์ มามาพี่น้องมา กินแบบลุยๆเลยสองพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อจ้ากินน้ำกันคำเขาใหญ่
พี่ใครป้าเม้า คือเพชรแท้
ๆพริกผู้เบามาฝาก
นี่ได้
แม่น
ใจผู้บ่าวคือสิเพชรนั่นนี่เนาะ หูเริ่มแดงแล้ว
นั่นน่ะจ้ะ
เพชรเพชร
บ่ฮู้ใจเราปานใดแต่ว่า
ว่าไหน
เรานิ่งเด้ เรานิ่งกับ ผู้บ่าวกับบ่ว่า จักสิแนวใดล่ะ ใจดีอยู่นะเฮ้ย
ว้า
นะ โอ้ยปิ้งปลากะ
แห้งคักเลย
แม่น
จะปิ้งได้จะปิ้งแหละนี่
อันท่านไผได้ปลาขาวแล้ว
ว่าจะสั่งอยู่ได้ลืมเดี๋ยวแล้วก่อน
ซื้อเด้อ เอ้ยอยากปลาขาวแบบนี้ ตัวใหญ่ๆ เอ้ยอยากกินปิ้งหอมๆแซ่บ
งามถนัดเลย
ๆบ่หาหลายดอก อันนี้มันแห้งอัน ปลาตลาดอันนี้มันแห้ง
ขอจวดหนึ่งเด้อป้าเม้า
ตามสบาย
เขาบอกว่าสีตอนประเด็กแต่งเพศบ่ขึ้นยอมรับพี่น้อง
มันแบบจะลากรรมบ่
ยอมรับชะตากรรม
บ่เกี่ยวกันตี
ตอนมักใหญ่ๆ
มีเครื่องสำอางที่แต่งเอายังมางาม โน่
หวานเลย
เขาแม่นเขาจะแต่งหน้าให้งามแล้ว
แหม อิ่มเลยกินข้าวเลย เจ้าขึ้นย่องกว่านี้
เอาอีได้เขามีสั่งแต่งหน้าให้
คอยจะกินข้าวร่มกว่านี้คอยดีใจนี่
มันมีสั่งแต่งหน้าให้จุ่มเฮาน่ะก็พอเบิ่งอยู่ได้
ว่าไหน
ไปงามกว่าคนคนงามกว่าแต่งยังไง จุ่มเฮาเราบ่เคยแต่งเนาะมันท่าแต่แป้งฝุ่น เบิดอย่างยี่ก็ พรเกลเย่ไปนะ
เลิศ
เลิศแล้วค่ะ เอาคลิปนี้ส้มต่อๆกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปที่แจกของหวานเนาะติดตามชมให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ
สบายดี
บ่ได้จบคลิปเด้อพี่น้องส้มต่ออีก
อุ้มเอามาพี่อุ้มเอามา
ไปจับเอา
อุ้มมาอุ้มมา
ตายเอาแน่นะ
อุ้มมา
เออเออโอ้โอ้โอ้ไก่กะเกี่ยวเพิ่น เออบ่เฮ็ดคนเนาะ
อุ้มเอาลูก
เออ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  เอาเอา
อุ้มเอาอุ้มเอา
คนทำกันกับไก่แบบนี้
โอ้โอ้ยโอ้ยหลานก่อย
อุ้มเอาอุ้มเอาจับเอาจับเอาไว้จับเอาไว้
ลูกนางลำยอง
โอ้ย
อันนี้จับเอาลูก
ลูกนางลำยอง
อีกได้ไก่สะเปิดกระทง
เออถมคุ้มอีก
จับไก่เร็วเร็วจับไก่มาดิลูกจับปลาคังให้พ่อใหญ่ไว้ จับเอา
จับไก่ ไก่ก็เลี้ยงอยู่กับคนหูเนาะ
จับเอาลูกจับเอา
ไก่ตี
น่ะเด้น่ะมันสิมาสะอีแล้วนะ มันสิสะอีที่จมเอาจมเอา
ตอนเช้าๆหน่อยตอนเช้าๆโอ้ยหมุน
จมเอาลูก
เออ
จมเอาจมเอา จมเอา จมคอ
บ่ทันไก่
จมคอมัน เอาเอาจมเอากอดเอา
โอ้ โอ้
ทำกันกับคนเลยบ้านนี้ไก่
คนจับกันกับไก่
จมไก่ จมให้พ่อใหญ่
หามจะไปตีบ่ เจ้าจะไปตีบ่
ให้ป้าเม้าดูหันพุ่นหันหน้าหาป้าเม้าดู
ป้าอุ้ม
บ่ได้ หันหน้าหาป้าเม้าดูฮะอุ้มไก่นะหันหน้าหาป้าเม้าดู
บ่คำเคยเล่นไก่บ่
อ่ะเด็ก็มันกล้องป้าเม้าดูฮะ น่ะ
โอ้ยยิ้มอีกได้
ไก่มันโหโพด
ยิ้มอีกได้ ไก่จนสามคนก็โตก็ได้
อุ้มอุ้มไปป้าเม้าไว้อุ้มไปป้าเม้าเด้อไหนสายป้าเม้าน่ะอุ้มไป
ไหน
ไปได้เล็กนะ
สิให้ไพ่สามคนเนี่ยมา
เอาไปเอาไปให้ไผบอกเอาให้มาเขาไป
เอามา
ให้แม่เขาผู้ให้แม่เขาผู้ไป
ใส่กระตาไปให้มาเขาใส่กระตาเด้อ
เอามาให้แม่บ่ให้แม่มาต้มบ่ลูก ฮะ
เอามาต้มกินบ่
โอ้ยลูกข่อยเอาไก่เวียนลมแท้ลูก
มันบ่ย่านเนาะ เด็กน้อยบางคนย่านไก่
อันนี้ไก่กับคนจับกันเลย
ซ้ำกันซ้ำกัน
ที่มันก็ยากแล้วมันเห็นในนั่นใส่มันก็ยาก
เออ
มันลึกไง
ไปเอื้อยอยากเข้าเลยสวยแหละเนาะ
ใจ เอา
น่านอุ้มได้แล้วบัดนี้
แน่
แน่ได้แล้วลูกได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วบ่ โอ
โอ้ยคนมันหมุนไปเลยฮาม
้ โอ้ มันฉลาดได้จำควรอย่างๆนี่
น่ะ ไปทางเลิก
ยังเลย
ได้ของหวานมาฝากมาต้อนนะจ๊ะ โอ้ยผู้เอาให้กันนั่งตะหมอบตบค้างามแท้ๆเอ้ย
เอาผู้ใหญ่เนาะ
สาธุเด้อให้ดีแม่
พูดนกก็พูดไว้นกข่อยสิอายุสัก
สาธุ เด้อพี่น้อง
โอ้ย
ได้รับของลูกของหลานเลยนะหวานสาธุให้มันให้ยืนให้อยู่ดีมีแรงเด้อ
สาธุ
มีผู้รักผู้หายผู้ใดแต่มาปั่นไปนางเด้อสาธุพี่น้อง
สาธุ
ไปทางไหนบ่ได้ เจ็บนี่
ผู้เฒ่านี่มีแต่จมเจ็บแอว มีไงสู้กับกูเจ็บแอวอ่ะสัน
เจ็บแต่กูล้มพุ่นละมันบ่เศร้ายังเครื่องอยู่น้อยนึง แล้วเลยปะเลยก็ขึ้นแห้งเลยนี่เลย
ไปบ้านนี้
ไป
มาแล้วค่ะ
ไห่เนาะก็ไห่ใหญ่ยังว่า
สบายดีพี่น้อง
ดังเป็นยังคือดังบาด
อันนั้นเราสะดวงไง
ล่มบ่
โบเร็ว
หัวตีว่าซั่น
ดังสะดวงแบบเอ๊ะแม่ใคร
ใช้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 ลูกใช้ ใช้
ดูดูละดูดู
ใช้เฮ้ย
นั่นน่ะ ไปไปดีปะลุงมาสบายดีพี่น้องไปดีปะลุงมาลูก
ไทย
เร็วเร็วเร็ว
ไปดีปะลุงมาเดี๋ยวไปดีปะลุงมา
เกินใช้ของหวานเอาให้ไปแล้ว
ย่างย่างย่าง
โอ้อีป้ามาแจก
ให้สองถุง
จ้า
ให้ซาลาน้ำให้ไงกวนน้ำยังอยู่เอื่อย
ข่อยบ่แล้ว
เออ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจโอ้ย
เอาให้ไอ้แม่มเลยไอ้แม่มแรง
ดีพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
เออแม่แม่มเผาเลยเออแม่มเผาเป็นหนี้ของเออแม่มเป็นหนี้ค่ะ
อ๋อเป็นอีก
ข้าเจ้ามาเก็บอันน่ะเด้
เออแม่มาเอา
เออค่าเซฟตีคาร์ด เอาผ้าเอาเป้าเงินให้ข้าเจ้าว่าสัน
เจ้าสาอยู่เฮือน
ข้าเจ้าถา
โดยขอบใจเด้อป้าเอ้ย
ใช้ไอ้นาย
ขอบมกขอบใจเลย
ใช้ไอ้นายเอ้ย
ใจละลายเด้อ
อย่าลืมกินได้จึงน้ำมันบูดได้คันลือเอาเข้าตู้เย็น
ป้าเนี่ยติ
ให้ป้าเอ้ย
อวยพรให้ป้าน
อันเด้อร้านกันนะ
เฮ้ยยิ้มเอ้ย
เยี่ยมแล้วเยี่ยมจะกล้องเขาได้นะนะเยี่ยม
ได้
งามจะได้ยิ้มนะ
ได้สู้ผู้งาม
ใช้ลูกใช้
ค่ะ
อวยพรให้ป้าป้ามักแบบใดอวยพรให้ป้าองดู
ย่างไปนี่ก็ตามต่อก็ให้ได้รถทัวร์เด้อจ้ะ อันนี้ร้านกันนบอีก
เออหนบอีกนะ
นบน้ำได้หันนบน้ำได้
ช่วยป้าอีป้าไปตามหัวหยาก็ให้พ่อพัวเด้อป้าเด้อจ้ะ
สาธุ โอ้ย
โอ้ยเขินหลานเขิน
ร้าน
เกินแล้วมันเกินแล้ว
หลานเขิน
ร้านก็เคินน้ำมือกันนี่
โอ้ยเขิน
โอ้ยเคินแห้งแต่บาดนี้
เขินมากนาย โอ้ยเขิน
ปิดนาน
บ่น่า
ช่างนายเกิน
เอ้ ย
กระตรงอีลาอีลาเอาบ่
ปิดนาน
ใส่ลูกเขินป่ะนะบ่ลูก
ลุง เอาบ่ลุงลูกเอาบ่ลุง
เอามาลงลูกเอา
ฮะ เอาบ่ลุง
เอาเดี๋ยวสิ
โอ้ยเขิ
โอ
นโอ้
ย้โอ้ย
ยนายนาย
เขินโอ้ย
เกินเฮ้ยเกิน
จะเข็นอะไร
เดี๋ยวสั่นกูจะกูจะกู
ยังก็จะเขิน
โอ้ยเขิน
เขิน
เกิน
เขินเขินอีป่านะ
โอ้ยหามเว้ย
เฮ้ ย
จะสร้างแล้วอุ้ยอีหยังอันนี้
ดวง
อ๋ออีหยังอันนี้ โอ้ยเขินกระท้อลืดหลายสร้างเด้
เขินวะเวลาเขินอีป่าวะ
โอ้ยเขิน
เอาโอ้ยแน่
โอ้ย ให้แม่
เธอแล้วตบตามปากแม่
โอ้ยลูกก็เจ็บแดง
เป่าเพียง
ถือแขวนะหัน
มาไม่แม่เป่าถือแขวแม่เลย เพียงลูก
เอาน้ำลายเป็นยา
เขินหนักแท้
เนาะปึด
โอ้ยยังบ่เจ็บเลย
ปึดใต้ปึดเนื้อ
แขวกูบ่แม่นมันโยกหรอวะ เวลาเคยอีหยังเวลาเคยอีป้านะ
ขอบเขินแห้งเขินแทนป้าบ่
เวลาคือเคยอีป้าวะ
ว่าให้ป้าได้ผัวไว้เพราะว่าเขิน
ว่าเวลาคือเคยอีป้าวะแต่เก่าเวลาคือบ่เคย ก็
ช่างได้ทำเลย
คือเคยวะ
ไอ้นาย
มึงแม่ความดื้อนะหัวปตีนแตก
ไอ้นายเอ้ย
มานั่นแนมกล้องไงลูก
ไอ้นายป้าเมื่อเลยเด้อป้าหิวข้าวเลย
นี่แหละอีป้าสิเมื่อแล้ว
ป้าเมื่อก่อนเด้อ
โดย
เดินทำไมลูก
อยู่สองคนนี่บ่
สองคนนี่แหละ
สามทั้งหมดอย่างเขียว
สามต้องมาเคี้ยวบุญนอนตากแดด
สี่ทั้งบักนาย
เออ
เอ้ยนอนอีกแล้วนอนอีกแล้วเอ้ย
โอ้ยนุบเลยนั่นนะ
เอ้ยเขินอีกแล้วนอน
เอาขึ้น
บ่ได้ก็เขินมา
โอ้ย
อันน่ะเขตซาลือ
เนี่ย
ลูกอีตวนเอ้ยลูกอีตวนเอ้ย
นบแล้วบัดเขิน
เมื่อละบ่เฮ้ย
ไป
โอ้ขอบใจหลายๆเด้
เมื่อก็เด้อป้าป้าหิว
บายบาย
อ
ข้าวแล้วป้าเมื่อก็เด้อบ๊ายบาย
ลูกบายบาย
โดยบายบายจุ๊บให้ป้าลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บดี
จุบดีๆบายบายบาย
จูบไหมลูกจูบไหม
จุ๊บดีๆไป
ดีๆบายบายดีๆ
จูบไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เห็นดีๆไว้เห็นดีๆไว้
โอ้ยเขินเลยนะดากบลูก
อันน่ะเขตซาลือไผสิจักมัน
ยังเขินบอก
เห็ดเป็น
เอา
ลูก
เฮ็ดคืน
จุ๊บจุ๊บให้ป้าไว้
พี่บ้าเฮ้ย
เฮ็ดคืนก็เป็นละ
ป้าสิมา
เร็วเร็วเร็วเมื่อป้าได้แล้วนี่
ไปไปจุ๊บให้ป้าไว้
ไปเร็ว
จุ๊บไปไป
เอาถุงนี้ก็สิไปให้อันเฮือนเท้าอ้อยเนาะ ให้เสาเขาเอาไปให้
ได้เด้อ
มีไผก็อัน แล้วก็สิให้เขาอัน ติดตามเบิ่งตามคลิปพี่น้องเดี๋ยวสิไปให้ทางอัน แบ่งไปทางเสาแพงเดี๋ยวสิให้เสาเขาเอาไปให้จังสิไวเนี่ย
ให้ไป
ให้โตเอาไปส่งให้ป้าแพงเลย
เออมาเดี๋ยวเราไปเรามีเวียกไปแทนป้าแพง
แม่นติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีทางใดแหน่เดี๋ยวสิมอบให้สาวแพงนำ แบ่งเวียกกันแหน่จังสิไวแหน่ป้าเมาหิวข้าวแล้วตอนนี้ เด็กของหวานเนาะเฮาบ่อยากเอาไว้หึงก็เฮ็ดยามเช้านี่ล่ะ แต่ว่า สิมอบให้ทางสาวเขา อ่ะพี่น้อง วันนี้ป้าเม้าก็สิ มอบให้ทางสาวเขาเอาไปส่งให้สาวแพงและติดตามทางช่องสาวแพงเด้อพี่น้องเด้อว่ามีให้ไผแน่ ป้าเม้าเว้าหลังไมค์หลังกล่องละละ แล้วก็จังติดตามเบิ่งเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆนำน้องเก็บ ขอบใจเด้อสาวขาวเด้อซอยงานมื้อนี้
โดย
ทางป้านวล
ขอบใจเด้อน้องเก็บที่เฮ็ดหวานชื่อหวานเฮ็ดให้กิน
ของโปรด
ของโปรดเด้อของหวานนะ
ขอให้บุญคำนำสู่บ๊ายบาย
ไปก่อน โดย
อย่าลืมเด้อป้าบอกหาเฮือนนะ
จ้าจ้า
เฮือนที่หกเอาไปให้อัน
จ้า
ป้าสมเนาะแม่สมอยู่นี่เป็นอันแม่ของน้องเป็นแม่ใหญ่ของน้องอ้อยนั่นล่ะ เฮือนใกล้ๆกันนี่เนาะ เฮือนใกล้ๆกันกับป้าเม้านี่ละย่างผ่านไปผ่านมานี่ อันเฮือนแม่สมพงษ์น่ะเพิ่นบ่อยู่เฮือนแล้วเนาะนาง เพิ่นเมื่อให้เมื่อหน้าแล้ว อันคอน ไปทางใด เอาบ่ของหวานกินบ่ของหวาน เด็กน้อยใส่ เออ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สำบายดีสำบายดี